เท่าไหร่นี่
ตัวนี้เปิดได้16,500ครับ
16,500แม่สาวหน่อยสวยๆนี่โอ้16,000โอ้แยกแม่มาซื้อมาขาวงามเถอะเนาะสีดอกเหล้างามๆบ่แม่เพิ่นน่ะปาด16,500จ้ะพี่น้องแม่สาวหน่อยงามนี่อันนี้เขามันเพิ่นว่าสิไปกับแม่เพิ่นเลยเอาไว้ซะก่อนมันงามเสียดายให้เลี้ยงอยู่ไทยซะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบ่ไปเวียด16,500เอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ครับ06
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยพี่น้องเช้ามื้อนี้คือคักตึ้งงัวตึ้งควายพี่น้องเนาะควายหลายพี่น้องเนาะควายหลายคนเยอะ พี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศที่พี่น้องเนาะคือคักแห้งพี่น้องเนาะโอ้ยได้ขายเบิดปุ่ม ปาดเพิ่นได้ขายเบิดปุ่มล่ะ ได้ขายเบิดปุ่มล่ะลูกบ่ ปาดเพิ่นขึ้นมาหมานแท้เบิดปุ่มไปเลยพี่น้องปาดโทษ4ตัวหมานคักมื้อนี้ลูกสาวอ่ะ เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งทางพี่น้องเนาะ ผ้าเลาะผ้าลุยอ่ะมาเปิดราคา มาโพดคนพี่น้องปาดคนหลายพี่น้องเนาะ ปาดปาดปาดโทษสุดยอดสุดยอดพี่น้องเนาะ ควายเยอะควายเยอะพี่น้องเนาะปาดโทษ เจ้าบาท
5,500ครับ
5,500บักผูหน่อยพี่น้อง
4,000
โอ้เพิ่นว่าแต่4,000เออโอ้เพิ่นกำลังต่อรองใหญ่4,000 5,500ขายวันใดเพิ่นว่าเพิ่นยังได้55อยู่เพิ่นน่ะ
5,500ก็สิลดได้อยู่
<laughs> เป็นควายหน่อยตั้นๆพี่น้องบักผูหน่อยเพิ่นกำลังต่อรอง
4,000 5,000มันก็พอไปเลี้ยงอยู่นี่เนาะ
เนาะ
มันบ่ตายนี่กินหญ้าเลย
ให้เท่าใดแล้ววะนี่เพิ่นให้
ครับพ่อขายให้นี่
ผมให้4,000ครับ
4,000
เพิ่นจะได้55เพิ่นว่าท่านใดกันอยู่
5,200ซะไป
นั่นล่วงล่ะ ผู้ขึ้นให้เท่าใดบัด
เอาบ่ถอยดอกเอาหาตินเนาะ
ถอย
เดี๋ยวตน
ขึ้นให้แน่ผู้ขึ้นนั่น
หาเพียงเอาบ่ถอยดอก
ให้
200ไป
โอ้ยเนาะ
โอ้
ลงมาบักหลาย อุ้ยบักโตบักดี
ตัวแสนยังสอง
บ่แม่น
เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อน่าจะให้42
ก็ดีเบิ่งดิ ตอนอยู่กับแมน
เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการต่อรองควายผู้น้อย เพิ่นอยากได้55แต่ว่าเพิ่นลงมาหาแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าผู้ให้42อยู่ อ้าวขึ้นให้จักหน่อยบาทนี่ ผู้ขึ้น ให้เท่าไหร่
ได้ลงตัวหาดพุ่นนี่ เจ้าซื้อเจ้าก็ได้ลงตัวหาดก็ได้ลงตัวหาดพุ่นนี่พอ กับตัวหาดน่ะพอคนเดียวดิเอา
ตัวน้อยๆเท่าไหร่ตัวน้อยๆนะ
เออ
ฮะ ว้าว ตัวไหนตัวน้อย
โอ้เพิ่นมาหาซื้อควายหน่อย
มีแม่ก็ยาดอกเอาตัวน้อย
นี่
เท่าไหร่ลูกมันน่ะ
มันเอ้ยจักเสียวจักพันบ่
เอา1,000บ่
เพิ่นมาหาซื้อควายหน่อย หาซื้อควายหน่อยป่ะครับโอ้ซื้อโอ้เพิ่นซื้อควายหน่อยหาซื้อควายหน่อยพี่น้องเนาะอ่ะให้เพิ่นต่อรองกันนี่เบิ่งบรรยากาศการต่อรองกันพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกันก็ให้เพิ่นต่อรองกันไปเนาะพี่น้องเนาะอ่ะหยัง เบิ่งพี่น้องเนาะเบิ่ง บรรยากาศการซื้อการขายควาย คึกคักพี่น้องเนาะคนซื้อคนขายหลายๆพี่น้องเนาะ คนซื้อคนขายเท่าไหร่นี่
ตัวนี้เปิดได้16,500ครับ
16,500แม่สาวหน่อยสวยๆนี่โอ้16,000โอ้แยกแม่มาซื้อมาขาวงามเถอะเนาะสีดอกเหล้างามๆบ่แม่เพิ่นน่ะปาด16,500จ้ะพี่น้องแม่สาวหน่อยงามนี่อันนี้เขามันเพิ่นว่าสิไปกับแม่เพิ่นเลยเอาไว้ซะก่อนมันงามเสียดายให้เลี้ยงอยู่ไทยซะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบ่ไปเวียด16,500เอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ครับ064ครับ
064
687
687
8733ครับ
8733เด้อพี่น้องควายงาม โทรมาต่อรองเอาไปเลี้ยงงามๆพี่น้องเนาะห้อย
ห้อยผ้าบรบือ
ผ้าบอระบือสารคามพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมาน16,500ที่พี่น้องนี่ของเฮาเท่าไหร่
ไปเศร้าหาครับ
25,000แม่ตันตันพี่น้องตันเนาะตันขนาดนี้แม่สาวอยู่เด้อพี่น้องนี่แม่สาวตันตัน โอ้เอาไปรุ่นเอาผสมแล้วเด้อพี่น้องผสมให้แล้วเอาไปรุ่นเอา25,000สูงอยู่ประมาณ103ได้พี่น้องเนาะ130ได้เบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่นเบิ่งรายละเอียดเอาพี่น้องเนาะ25,000เอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดได้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
064
064
48
48 48ยังก่อน
488
488
2244
2244พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้25เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาไปเลี้ยงขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องเนาะเรื่องบรรยากาศการครับ มาเบิ่งควายเผือกควายดอนควายงามพี่น้องทางพี่ เพิ่นกำลังจูงหนีผมสินำเพิ่นไป แม่สาวเผือกกับผู้น้อยอ้อแม่สาวดำกับเผือกน้อย เผือกน้อยเฮาเท่าไหร่
3,000ครับ
33,000อันนี้เด้แม่สาวเด้
อันนี้3,000เพื่อน
โอ้ทอกันราคาทอกันผู้หนึ่งแม่หนึ่งได้พี่น้องราคา13,000เหมือนกันตัวนี้ลูกเก่าเจริญงามๆพี่น้องงาม สีสันต้นโตโค้งสร้างได้เลยเนาะโค้งสร้างได้เลยพี่น้องสาวๆแม่สาวหน่อยมาก13ได้พี่น้องตัวนี้ทอกันกับบักเผือกน้อยเผือกน้อยกับ13หุ่นดีต้นโตดี13เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะนี่คือราคาควายเพิ่นเปิดไว้ตัวนั้นงามพี่น้องแม่สาวนั่นงามพี่น้องเนาะ13นาเลี้ยง นาเลี้ยงนาเลี้ยงทั้งสองตัวแต่ว่าแม่สาวนั่นต่อยอดได้ มาแล้วบ่พวกนี้ ย่างอยู่บ่เดี๋ยวสิไปหา อ่ะ13 13ตัวนี้ได้เป็นตาเลี้ยงตัวนี้13นี่เป็นตาเลี้ยงลูกเก่าเจริญเพิ่น อ่ะ เพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาต
บ่ครับ
โอ้บ่มีเนาะเพิ่นมาจาก
มาจากเส
เสรภูมิเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเสียดาย13ที่พี่น้องราคาควายงามๆเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะ พอนิดได้ไปตันๆด่วนๆพี่น้องเนาะพอนิดเปิดจังไหนนี่ 38โอ้37 37ตันขนาดเนาะเพิ่นท้องบ่นี่ ท้องแล้วที่พี่น้องตันขนาดท้อง7 เดือนสูง135บวกลบเลยเนาะสูงเพิ่นอุ้ย37เด้อพี่น้องตัวนี้37แม่ ท้อง7 เดือนแล้วพี่น้องท้องเพิ่นพี่น้องอุ้ยท้องเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องตันขนาดเลยราคาควายพอนิดเป็นตาสื่อเลี้ยงพี่น้องเป็นตาเอาไปต่อยอด37เพิ่นเปิดไว้อ้าวพอนิดขออนุญาตเบอร์โทร
082 ครับ
082
668
668
7204 ครับ
7204ควายใหญ่ควายงามควายทองท้องแล้ว7 เดือนพี่น้องของพอนิดเอาไปต่อยอดเอาไป สร้างกำไรต่อยอดได้เลยพี่น้องเนาะเอามันหมานพอนิดขอบคุณหลายๆครับผมควายใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะควายทองเพิ่นใหญ่เด้ปุ้ย สูงอยู่ตัวนี้เนาะสูงเลยพี่น้องควายสูงเลยพี่น้องเนาะใหญ่ยาวงาม37โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้
ถามเรื่องผมเจ็บเย็นนี่บ่เห็น
อ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะ คือคักพี่น้องควายบ้านเฮาคือคักมื้อนี้ตลาดหนองแกคืออีหลีพี่น้องเนาะคือคักเบิ่งบรรยากาศการต่อรองบรรยากาศการซื้อการขาย <laughs> อ่ะเบิ่งพี่น้องเนาะ เบิ่งควาย สองโคม ลูกเพิ่นแม่หนึ่งผู้หนึ่งตัวนี้สองโคมพี่น้องเนาะสองโคมบ่ลูกสองโคมผู้หนึ่งแม่หนึ่งเนาะลูกผู้หนึ่งแม่หนึ่งลูกแม่ของตัวนั้นบ่ แม่ของตัวนั้นผู้ของตัวนี้เปิดโคมอะไรจังไดบ้านี้20,000ซื่อๆโคมละ20,000ซื่อๆพี่น้องตัวนี้ลูกผู้ หุ่นแม่จังซี่แหละพี่น้องเนาะแม่หัวตาลูกแรกบ่ ลูกสองเนาะนี่ลูกเพิ่นพี่น้องลูกชายตัวนั้นลูกแม่20,000ทอกันเด้พี่น้องสองตัวนี้20,000ทอกันสองโคมสี่ตัวเนาะสี่ตัวของเพิ่นรายละโคมละ20,000 บาทนี่เบิ่งเอาพี่น้องตัวนั้นคือสดๆอยู่ลูกสองคือกันบ่ หรือลูกแรก ตัวนี้สดเด้นี่ น่าจะเป็นลูกแรกพี่น้องลูกแม่นี่ลูกแรกสดๆอยู่พี่น้องเนาะ20,000คือกันเพิ่นนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่น ลูกสาวสวยแม่เพิ่นลูกแรกอยู่พี่น้องเนาะ20,000ลูกชายงามลูกชายรอ แม่นี่20,000คือกันแต่ว่าแม่เพิ่นลูกสองแล้วพี่น้องแต่ว่าลูกชายงาม โอ้ลูกชายมาเบิ่งคักละงามพี่น้องลูกชายเพิ่นงามทายดีโอเคเลย20,000รายละ20,000มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นขออนุญาตเบอร์โทรลูก096 402 7723อีกเทื่อนึงลูก
096 402 7723
เอาผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องสองโคมโคมละ20,000เด้อพี่น้องเด้อต่อรองเอาขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม ของเฮาจะบาทลูก
ของผม แม่ลูกผมเปิดเลยราคา27,000ครับ
27,000ลูกแม่บ่ลูก โอ้ลูกผู้ได้พี่น้องสีมันคือโพดแต่สีลูกเพิ่นเดะสีชมพูเลยเด้อพี่น้องสีชมพูลูกชายเพิ่น27เพิ่นเปิดไว้นี่แม่เพิ่นโค้งสร้างใหญ่ แม่โค้งสร้างดีพี่น้องแม่เพิ่นสูง135บวกลบแม่เพิ่นอ่างดีดีพี่น้องอ่างดี ตันขนาดเนาะ ตันจนเป้พี่น้องท้ายเพิ่นเป้เลยลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะ227เนาะลูกเนาะ27ได้พี่น้องเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
092ครับ
092
443
443
3563ครับ
3563มาแต่ใส่ลูก
เชียงขวัญครับผม
เชียงขวัญร้อยเอ็ดเฮาไกลๆนี่พี่น้องเนาะเอาลูกชายเพิ่นพี่น้องสีเพิ่นอองตองเลยพี่น้องสีชมพูอองตองเขาเอิ้นตันดีต้นโตดีนี่แม่เพิ่นอ่างดีดีอ่ะ ลูกประมาณลูก2ลูก3เนาะลูกเนาะประมาณนั้นลูก3แล้วพี่น้อง27เพิ่นเปิดไว้เอ้ามันมาลูกขอบคุณหลายๆมานครับผม2ตัวเด้อแม่ลูก27เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ นี่คือราคาควายตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแก่ชมพู่ผู้เฒ่ามื้อนี้พี่น้องเนาะ ปาด จักบาทตัวนี้เพิ่นได้ฉีดแล้ว จักบาทตัวนี้ จักบาทนี่ โอ้เพิ่นขายเบิดสู้โตโอ้เพิ่นได้ขายเบิดสู้โตมาหมานเด้อพี่น้อง เวียดเอาไปเบิดเลยเวียดเอาไปเบิดเลย อ่ะเวียดเอาไปเบิดแล้วพี่น้องเนาะ
แค่นั้นเลยจ้ะ
อ๋อห้อยนัน ห้อยนันได้มาพี่น้องมื้อนี้ห้อยนัน ได้ขายแน่แหละตัวห้อยนันมื้อนี้พี่น้องเนาะ ห้อยนันได้ขายไปหลายแล้วพูดอะเบิ่งต้นโตเบิ่งควายเพิ่นพี่น้องห้อยนันหลายครับ ได้ขายโตขายนั่นจักบาท
ขายสี่ตัว
ขาย4ตัวแล้วปาดขาย4ตัวมื้อนี้มาหมานมาเนาะห้อยนันมื้อนี้ <laughs> ตัวใดตัวลูก <laughs> โอ้ โอ้หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาเอาไปหมุน โอ้ <laughs> อ่ะแม่ลูกเท่าไหร่นี่ แม่ โอ้4ตัวหนึ่ง
พุ่นแม่สาวตัวงามๆจะไทย
โอ้นั่นโอ้ เอา4ตัวตัวใดเนี่ย1 2 3ตัวใด เอาเวียดมาแล้วเวียดมาแล้วเวียดมาแล้ว1 2 3ตัวหุ่น43ใส่ตัวหนึ่งเอาตัวนี้ได้ขายแล้วบ่แม่นบ่ โอ้4ตัวเพิ่นขายไปแล้ว4เท่าไหร่ก่อน 43,000 4ตัว43,000 1 2 3 4ตัวพุ่นพี่น้องเนาะเพิ่นขายไปแล้ว 43,500 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ อ่ะ ของหอยก้อย บาทนี้มาเอาตัวย่างน้ำเพิ่น อ่ะตัวย่างบาทนี้หอยนั่น นี่บ่ เท่าไหร่เนี่ยแม่ลูกนี่ พี่น้องบ่ว่า20,000 18,500 2ตัวได้นั่นลูกเพิ่นพี่น้องของหอยนั่นเพิ่นควายหอยนั่นนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องเนาะแม่ลูกถูกๆพี่น้องเนาะ18,000จูงอยู่เท่าไหร่หอยนั้น23แม่ลูกคือกัน ลูกผู้บ่นั่น ลูกผู้พี่น้องนี่ลูกเพิ่นพี่น้องนี่ลูกเพิ่นลูกผู้เพิ่น 23,000แม่บักใหญ่เด้พี่น้องแม่บ่ธรรมดาแม่บักใหญ่ลูกชายเพิ่น แม่ใหญ่22ตัวนั้น22บักใหญ่นั่นพี่น้อง22เด้อพี่น้องตัวนั้นเด้อสูง140บวก23คือ2อย่างก่อน23 23อ่ะเบิดแล้วเนาะ โอ้นี่ป่ะ โอ้แม่นี่สดๆแม่ลูกแรกเนาะ27ลูกแม่เดี๋ยวไปเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องเอามาขออนุญาตเบอร์โทรหอยนันก่อน
0981
0981
6468
6468
31
31นะพี่น้องหอยนันจากไส้มูลเฮาได้มาชุดบักใหญ่พี่น้องโทรมาเบอร์นี่บ่ผิดหวังต่อรองได้พี่น้องเนาะอันแม่นี่27แม่ลูกแรกสูงสูงคือกันเนาะแม่เนาะร้อยเกือบ140บวกคือกันพี่น้องตัวนี้เดี๋ยวไปเบิ่งลูกสาวเพิ่นเป็นลูกสาวได้27นี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่ง อ้าวเบิ่งไปได้บ่ล่ะหอยเอ้ผมไปได้บ่ นี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเอาเบิ่งลูกสาวเพิ่น เอ๊บนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวเพิ่น23,000ตัวนี้23เด้อพี่น้องตัวนี้23ตัวนี้ตัวบักใหญ่นี่23พี่น้อง23นั่นลูกสาวเพิ่นพี่น้องถ้ามาเบิ่งลูกสาวเพิ่น27แม่ลูก27อ่ะบืนมาเห็นจนได้พี่น้องเนาะตัวนี้23แม่โค้งสร้างใหญ่แม่บักใหญ่พี่น้องเนาะสูง140บวกตัวนั้นก็สูงเกือบ140พี่น้องเนาะลูกสาวเพิ่น27,000 23,000โคมนั่นก็23,000แม่ลูกลูกผู้ของหอยนั่นเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะ ย่างต่อพี่น้องเนาะอ่ะ หอยคมสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ได้จักตัวมื้อนี้
โอ้เรื่อยๆครับ
อันเป็นโคมอยู่บ่นี้หรือแยก
แม่นแยกก็ได้
โอ้แยกก็ได้โคมก็ได้อ่ะคันแยกตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้13,500
13,500เบิ่งคักๆกันนะผู้หรือแม่
แม่
แม่ได้นี่แม่สาวบ่เดียวนี่
แม่นครับ
13,000นี่แม่สาวโอ้13,500นี่แม่สาวดิพี่น้องเป็นควายแม่สาวบ่ทันเต็มปานใดพี่น้องเนาะเป็นควายแม่สาว25ได้ความสูงเพิ่นพี่น้อง125ได้แม่ใหญ่ล่ะ
แม่นเป็นกล้วยเนื้อครับ
เท่าไหร่
ก็10,500
10,500โอ้11,500 13,000กับ500เด้อพี่น้องเป็น2ตัว แยกตัวนี้งามเด้อพี่น้องเป็นควายหน่อยงามแต่ว่าบ่เต็มปานใดอ่ะมาแล้วบอกว่าแต่ โอ้ไป นี่บ่11,500แม่ใหญ่ๆนี่
แม่นครับ ครับ
ควายห้อยคมพี่น้องเนาะแม่บักใหญ่11,000กับ500แต่ว่าแม่สาวอนาคตไปได้เลยพี่น้องเนาะ13,500เนาะห้อยคมเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยคม
065
065 570
570 7088
7088พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับห้อยคมได้พี่น้องเนาะอ่ะมันมาครับผม มาแล้วบ่เฮามื้อนี้ บ่ได้จักโตได้จัก10 โอ้บ่ได้ค่ะตัวนี้มันเพาะท้องแม่นบ่นี่ <laughs> ห้อยแสนบ่ขาย เอาจักหน่อยซะให้คนไปเอามันออกลูกออกเต้า ให้ไปแพร่ไปพื้นถ้าคนอยากได้เนาะห้อยแสนเนาะโอ้ยห้อยแสนจะเป็นคักหลายครับแม่น ท้องคักๆได้พี่น้องควายท้องเพิ่นได้นี่แต่ว่าเพิ่นว่าถ้าจูงถ้าเวียดเพิ่นว่านี่ <laughs> มันหมาเด้อไปใส่คณะเฮาไปใส่เบิด จักไปใส่เบิดว่าซั่นคณะจากดอนเพิงพี่น้องเนาะอ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเลาะมาชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวาบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยก็เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องคลิปนี้ขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสิกันสวัสดีครับ